ไปกล่องแรกรู้สึกว่าเบาตัวขึ้นเลยนะคะเบา
กล่องแรกเบาตัวครับ
ค่ะเบาตั้งแต่คือตั้งแต่ขาคือเวลามันปวดมากๆเนี่ยคือมันจะขึ้นมาตรงเส้นประสาทเนี่ยค่ะแล้วมันก็จะปวดแบบแป๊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 บแล้วก็ถ้าปวดมากๆนี่อ้วกเลย
ครับ อืม
แล้วก็เวียนหัวมองอะไรไม่เห็นเลยอะค่ะ
ครับ
ก็สรรหาไอ้พวกอาหารเสริมใครเอาอะไรมาแนะนำให้ทานก็ทานทุกยี่ห้อเลย
ทานหมดลงทุนหมดไปหลายหมื่นอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
คิดว่านะ
ค่ะก็คิดว่าในตอนแรกก็ไม่ไม่เชื่อหรอกค่ะว่าตัวนี้จะช่วยได้
ครับ
แล้วพี่คำรู้ก็บอกว่าตัวนี้มันสุดยอดกว่าตัวอื่นอ่ะมันสุด
น้ำเสียงนะสังเกตที่ปากแล้วก็เสียงแล้วสุดยอดตัวนี้นะฮะนี่นี่ก็คือคนที่เขาไปแนะนำใช่ไหมครับ
ค่ะสุดยอดยังไงพี่โอ้โหพี่ปวดปวดตรงเส้นสะบักเนี่ยพี่ปกติพี่ทานอะไรพี่ก็ทานมาหลายอย่างเหมือนกันแต่ไม่เคยหายแต่พี่มาหายกับตัวนี้สองสองเม็ดเนี่ยเห็นผลเลย
สองเม็ดแรกเป็นไงบ้าง
สองเม็ดแรกมันรู้สึกเบาตัวขึ้น
เบาตัวครับ
อ่าแต่ก็ว่า
แล้วก็ไปหนึ่งกล่อง
ค่ะทานไปหนึ่งกล่องรู้สึกว่ามัน คลายเส้นตั้งแต่ตัวขาขึ้นมาปกติจะนวดทุกอาทิตย์นะคะอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
อืม ครับ ครับผมอ๋อปกติต้องนวดบำบัดด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ถ้าหมอนวดมาไม่ทันก็ไปฉีดยา
อ๋อทุกวันนี้ได้นวดไหมฮะ
ทุกวันนี้หมอนวดบอกว่าตายไม่เห็นเรียกพี่เลยบอกไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องพึ่งหมอนวดแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ ทานลงลงไปกล่องที่สองนะคะมันไล่
ครับ
ไล่คือเข้ามันขับ
มันขับเนาะ อืม
คือมันมาปวดตรงที่ต้นเหตุนะคะปวดตรงที่หลังนะคะ
ครับ ครับ
ปวดจนชนิดว่าหลังเราจะขาดเลย
อืม
อืมวันนั้นแต่ไม่มั่นใจก็เลยลองมาที่ที่นี่ค่ะครั้งแรกแล้วก็มาลงทะเบียนผิด
ครับ ลงทะเบียนผิดหมายถึงว่าผิดห้อง
ค่ะ ผิดผิดห้องผิดบริษัท
หมายถึงว่าเขาบริษัทอื่นเขาจัดประชุมอยู่
ใช่ใช่แล้ว
สมควร
<laughs> แล้วเขาก็เก็บเงินไปยี่สิบบาทก็เสียอารมณ์เกือบกลับบ้านละแต่ก็โทรหาพี่กัมพูพี่กัมพูบอกอยู่ฝั่งนี้อ่าก็เลยไปฝั่งนู้น
ครับ แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทานเอ็มแม็กมาแล้ว
หลังจากที่ทาน mmax กล่องที่สองนะคะอ่า กล่องที่สองประมาณสามวันสามวันเข้ากล่องที่สองมันปวดจนชนิดว่าจะทิ้งยาเลย
มันปวดเพิ่มขึ้นครับ
ค่ะ ก็ก็คิดว่าทำไมยาแก้ปวดแล้วทำไมมันถึงปวดมากขนาดนี้
ครับ
อ่าก็มาถามคุณภูมิคุณภูมิก็บอกว่ามันขับอืม
ครับ
ก็อ่ะขับก็ขับหลังจากนั้นกลับไปก็ไปทานเขาบอกให้ทานวันละสี่เม็ดตายทานวันละหกเม็ดอืมทานไปด้วยประคบน้ำอุ่นไปด้วย หลังจากกล่องที่สองวันที่สามนะคะคลายเหมือนยกภูเขาออกจากร่างอย่างนั้นเลย
อืม
แต่แล้วบอกโอ้โหมันสุดยอดมากอืมแล้วที่สำคัญแต่จะมีปัญหาเรื่องมดลูกอืมตัวมดลูกคือแบบว่าตายยืนนานๆอย่างนี้จะปวดหน่วงๆแล้วปวดลงมากๆคือล้าวลงไปที่ขาค่ะ
ครับ ครับ ครับ
คือ แท้งลูกนะคะ
ครับ
แล้วก็ไปขูดมดลูกมาตั้งสามรอบค่ะแต่ก็มีปัญหาเรื้อรังมาเรื่อยๆนะคะแล้วพอมาทานตัว mmax นะคะตัวมดลูกก็ดีขึ้นคือเขาเรียกว่ามดลูกหย่อนนะคะมันกระชับขึ้น
อืม
แล้วมาทานควบคู่กับตัว Lady Max นะคะ
แม็กเลดี้
แล้วเออไม่ Lady
ครับ
ไอ ไอ
ตอนตอนถ้าจะพูดเรื่องมดลูกอย่าหันทางนี้ผมไม่มีมดลูกทางโน้นนะผมตกใจ
ไม่ไม่
ผมกำลังดูผมหย่อนหรือเปล่า ผมไม่หย่อน
ค่ะ ก็ทานควบคู่ไปกับ ตัว Lady นะคะ
ครับ
แล้วที่สำคัญหน้าที่เป็นสิวนะคะยุบปกตินี่จะเป็นสิวไม่ใช่ว่าเป็นสิว หัว หัวธรรมดาเหมือนเขาเป็นหัวช้างเลยค่ะขึ้นเต็ม
เป็นหัวช้างอะไรอย่างเงี้ย
ใครๆเห็นหน้าตายก็รู้ว่าเออสุดยอดแล้วก็ทานไปทานมาหน้าใสขึ้นภายในสองเดือนบอกว่าต่ายช่วงนี้ไปทำอะไรมา
โอ้ อืม
บอกทาน mmax กับ Lady Max
ครับ
แนะนำใครใครก็เอาหมดนะทีนี้
โอ้โหสุดยอดนะครับอ่ะ
ค่ะ ค่ะก็ขอบคุณบริษัท mmax ต่ายรู้จัก กับ mmax มาประมาณสองเดือนกว่านะคะผลพลอยได้คือสุขภาพแล้วก็ได้บุญแล้วที่สำคัญมีรายได้กับ mmax หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท
โอ้เสียงปรบมือเลยครับ